ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ 20 สิงหาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 2 กับ 8 ฟัน 2 เจาะ 28 18 12 ชุด 3 ตัว 281 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 5 กับ 9 ฟัน 5 เจาะ 59 29 25 ชุด 3 ตัว 592 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 4 กับ 9 ฟัน 4 เจาะ 19 14 49 ชุด 3 ตัว 491 แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด 8 กับ 0 ฟัน 8 เจาะ 03 38 80 ชุด 3 ตัว 803 แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูด 0 กับ 7 ฟัน 0 เจาะ 06 70 76 ชุด 3 ตัว 076
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ